เฮ้ยผีพวกเรานี่มา ขึ้นมา ขึ้นได้ไหม ไป <laughs> กูอยากชอบอะไรเฮียมาผีตัว <laughs> คนดูมึงดูดิไอ้เฮีย พูดอะไรชะโปรบอย หวัดดีวัยรุ่นเมกาหวัดดีวัยรุ่นดูไบหวัดดีวัยรุ่นชาวไทยชอบเล่นเกมฟรี Call of Duty Warzone ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พีซเนี่ยก็มาเล่น Call of Duty Warzone กันนะครับท่านผู้ชม ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างนี้เลยครับ เป็นเกมฟรีนะครับท่านผู้ชมพีซก็จะไม่พูดมากนะเพราะว่าวันนี้นะครับมันมีกิจกรรมปรับใหม่นะครับท่านผู้ชมเขาเรียกว่ามีกิจกรรมอัปเดตใหม่ดีกว่าเป็นกิจกรรมอัปเดตจาก Activity นะฮะท่านผู้ชมก็คือเกมเนี่ยมันก็มีโหมดซอมบี้เข้ามานะครับตามเขาเรียกว่าอะไรตามเทศกาลฮอลโลวีนนะครับท่านผู้ชมพีซก็จะไม่อยากจะ <laughs> พี่ก็ไม่อยากจะมาโม้หรอกนะครับน้องๆพี่ก็จะมา <laughs> กระทืบซอมบี้กันเอ้าราชโปก็ง่ายๆก็คือเราโดดร่มลงไปนะครับก็มีชีวิตรอดนะครับจนวงสุดท้ายนะครับยิงทั้งคนแล้วก็ซอมบี้เมื่อเราถูกคนกระทืบตาย <laughs> เราก็จะกลายเป็นซอมบี้นะครับน้องๆพีซก็ ไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชมก็เราจะไปกันลุยกันเลยนะเอ้ากูพูดไม่รู้เรื่องแล้วโอเคไปที่โหมดซอมบี้รอยัลนะครับท่านผู้ชม พีซก็จะมาสอนวิธีการเล่นนะครับน้องๆ อย่างแรกนะ ครับเราลงมานะครับท่านผู้ชม
Making ready for deployment.
ลอยลงมาจากอวกาศบอย ลอยลงมาจากท้องฟ้าไอ้เหี้ยไม่ใช่อวกาศ เสียงโคตรดังอ่ะท่านผู้ชม เอาราชโปร เอ้าพี่ก็ถือไดกุนอฟมาด้วยนะครับน้องๆ <laughs> อยากจะเจอ SVD SVD ถ้าใน Free Fire เรียก SVD ลันเลย
Zombies are not affected by the gas.
วิ่งให้ไว ถ้าเราโดนฆ่านะครับท่านผู้ชมโดนฆ่าเนี่ยเราจะกลายเป็นซอมบี้ทันทีเลยนะครับ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยโล่งโล่งสัตว์ โล่งเลยกูมีแต่ปืนพกโง่ๆหนึ่งอันอ้าวเพื่อนกูแตก
You need to keep one person on your team alive.
อ้าวราชโปร มีผี20คนนะฮะด้านมุมบนขวา
Is a zombie.
ผี22ละคน53ไหนล่ะ โหลดไปหน่อยละกันเกมนี้เป็นเกมฟรีนะฮะท่านผู้ชมลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าแบบแดกสเปคชิบหายอะ
Team hunting you.
โอ้ยปิดประตู ไปหาเพื่อนฮะตอนนี้ต้องเกาะกลุ่มกับเพื่อนไว้นะครับ เลข4นะฮะใส่เกาะ อยู่เพื่อน เอาดิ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 แตกไอ้เหี้ย สารเลวสารเลว <laughs> ราชาบอกให้พี่โดนยิง เฮ้ยโอ้โหโดนตบไม่ได้โดนยิงกูโดนต่อย <laughs> โอ้ พร้อมกูสะล่วงเลยโอ้โหดูมันต่อยพี่ดิคนดูโอ้ไอ้เหี้ยต่อยกู <laughs> อะไรกันครับเนี่ยเป็นซอมบี้กันเดะ
Consume the remains of the dead to regain your humanity.
โอ้ยไอ้เหี้ยขาหักปะเนี่ย เป็นซอมบี้เราก็จะมี skill 3อย่างนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม skill กดคลิกขวานะครับมันก็จะเป็นกดค้างไว้แล้วกระโดดไกลขึ้น ราชโปร ตัว skill Q ก็เป็นปาระเบิดนี่ ปาระเบิดปาระเบิดพิษ skill กดคลิกเมาส์กลางก็จะเป็น EMP เดี๋ยวเราต้องไปฟื้นเป็นคนเท่าไหร่ เอา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนคนยิงว่ะท่านผู้ชม หนีไปพวก โดนระเบิดไป ราชาโบ กูควันมันแตกตาย <laughs> ราชาโบเดี๋ยวเรื่องเราจะดีขึ้นเองนะเราฆ่าคนได้1คนเราจะได้ เซรั่มมา1อันนะครับเห็นไหมฟิวฮันแมนถ้าฆ่า2คนเราจะได้กลับเป็นคนนะหรือว่าไปเก็บเซรั่มก็ได้
Your teammate has regained their humanity.
อยู่กับเพื่อน2คน คนนี้ไม่น่าเจอนะ
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
โอ้ยเฮียซอมบี้เหมือนกันกูฆ่าซอมบี้เหมือนกันได้ป่าวะ ฆ่าไม่ได้เราอ๋อโอเคเราฆ่าซอมบี้เหมือนกันไม่ได้ท่านผู้ชม เซรั่มเปิด map ดูดิอยู่ด้านหลังเรานี่มา ฝั่งนี้โอเคมี2คน เฮ้ยอยู่ในเมืองมี
Proceed to the marked location and secure the area.
Security area นี่ไงมี2คนจริงด้วยตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ได้ยินเสียงแล้ว ไปไหนจ้าที่รัก เฮ้ย ชอบโจรอีอิมอีเดียตายหนึ่งสวยเฮ้ยกูกลายเป็นคนแล้วอ้าวกูฆ่าได้2คนไปเป็นคนแล้วคนดูราชาบอยมา อ้าว แตกซะงั้น เฮ้ยเราเจอรถผมว่าเราต้องไปโดรถว่ะท่านผู้ชม มีรถแถวนี้มา อย่างนี้ต้อง มีปืนก่อนมาท่านผู้ชม
Your teammate is a zombie. Help them regain their humanity.
โอเคปืนโหด บอกเลยวันนี้มีแตกอะต้องมีแตกบ้างแหละ เฮ้ย
Primary objective accomplished.
โอเคสวยที่รัก
Recon intel secure.
เอ้ยโอ้โหเป็นซอมบี้มันตบแรงจังวะไอ้ที่มันไม่ตายท่านผู้ชมโดนผมอัดไปเมื่อกี้ เฮ้ยอะไรวะ ตบวะ ตรงนี้มีคนแน่เลย
Consume the remains of the dead to regain your humanity.
เจอแล้วมุมนี้โอเค
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
มันซอมบี้ก็ได้วะไอ้สัส เจอแล้วท่านผู้ชม
Loadout drop headed your way.
ตับ ตาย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 หนึ่งสวยสวยคนดี สวยไหมคนดีมีพี่แฟน
You're all that's left.
ยอมรับใน ความขาดแคลนเอ้ากูได้เป็นคนอีกแล้ว
Get it done.
<laughs> กูอยากเป็นซอมบี้ว่ะไอ้ซอมบี้ไม่โคตรโกงเลยโอเค airdrop อยู่ตรงนี้ กระสุนไม่ค่อยมีเลยว่ะท่านผู้ชมตอนนี้ เพื่อนกูตายนะเนี่ย ท่านผู้ชมผมต้องไปเอาเพื่อนกลับมาคืนมาเฮ้ยมันมีคนอยู่แถวนั้น
Losing ground.
เฮ้ย เฮ้ยกูจะล่วงกูจะล่วง
Your primary objective is to kill them all. Enemy dropping into the AO.
อ้าวเพื่อนกู ไปแล้วคนหนึ่ง
Zombies are not affected by the gas.
มีคน
You need to keep one person on your team alive. Proceed to the marked location and secure the area.
The fuck
Your teammate is a zombie. Your team.
เฮ้ยไอ้ห่ามกูโดนอะไรวะเนี่ย โอ้โหกูโดนอะไรวะเมื่อกี้นี้ท่านผู้ชมสะดุ้งเลย ได้ ไอ้ที่นี่โดนกูแน่ไป
Consume the remains of the dead to regain your humanity.
เหินเหินเหิน เออขาหักปะนะ ลงอย่างแรงเลย ดีดตัวหน่อยละกันที่รักตุ้ม <laughs> ไม่ถึงอีกอ่ะ ไปไหนล่ะไปไหนล่ะไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะไฟช็อตหน่อยละกันไฟช็อตหน่อยละกันสาวหน่อยละกัน <laughs> เราจะเบลอ เครื่องระเบิดครับ อยู่บนหลังคาใช่ไหม วู้ ไหนวะว่า อะไรเราอะไรเราอะไรเราสาวสาวสาวตายฮ่ากูเป็นคนเละกูได้เป็นคนเละ รอด้วยเพื่อน วู้ราชโปมาดิ ขอปืนหน่อยได้ไหม มาสัตว์ พร้อมยิงนะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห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 เฮ้ย โอ้ กูจะลองไอ้เหี้ย ผมโดน skill อะไรมาเมื่อกี้นี้ ผีแม่งโกงจัดเลยนะบอกเลย
Consume the remains of the dead to regain by the gas.
ผีแม่งโคตร โกงอ่ะ มีปืนมีปืนมีปืน
All right, lads, let's get it done.
สวย ลูกซองมาคนดู
Supply box identified. Marking location now.
ไปอยู่ใกล้ๆเพื่อนดีกว่าเพื่อนกูอยู่สักไกลเลย อยู่ซีบอย เอา the fuck the fuck the fuck
You need to keep one person on your team alive.
อ้าว <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ยังโง่เลยเฮ้ยอะไรของมึงวะ
Your teammate is a zombie.
โอ้โอ้โอ้ เกือบไปแล้ว เพื่อนกูนี่โง่จริงๆเลยอยู่ก็ลงไปแตกไอ้ซัด เจอรถว่ะคนดู
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Got an aid station here.
Gas is closing.
ซัดเลยกูซัดเลยเฮ้ย หนีหนีหนี
Your teammate is a zombie.
ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้กูไปก่อนแล้ว ยิงได้ตัวหนึ่งท่านผู้ชมรีบหนีก่อน เฮ้ยผีพวกเรานี่มา ขึ้นมา ขึ้นได้ไหม ไป <laughs> กูอยากชอบอะไรเฮียวาผีตัว <laughs> คนดูมึงดูดิไอ้เหี้ย พูดอะไรชะโปรบอย ไปไปไป โอเคได้เพื่อน <laughs>
Safe zone.
ได้รถได้เปรียบได้รถได้เปรียบ ไปไป เฮ้ย
Enemy UAV overhead.
ใครเป็นผีแถวนี้วะ โอ้โหรูดเลยของ
Enemy UAV overhead.
โอ้ยแม่งเอ้ยมันขึ้นมาว่ะท่านผู้ชม โอเคครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเกม Call of Duty Warzone นะครับเป็นเกมฟรีนะครับในโหมด Battle Royale หรือว่า Zombie Royale ที่เข้ามาใหม่ในเทศกาลฮาโลวีนนะครับท่านผู้ชมก็ส่วนลิงก์โหลดนะครับก็อยู่ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคกก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วขอให้ท่านมีความสุขกับการเล่นเกม Call of Duty Warzone กันนะครับสำหรับวันนี้พี่โคกขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอ่ะทุกคนบอย